สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News รวมร่างรัฐธรรมนูญปี หกสี่ ชี้ คลุมผ้าดำอนุสาวรีย์ ย้ำความมืดมนประชาธิปไตย ยัน สันติ งง ตำรวจกลัวอะไร สืบเนื่องกลุ่มทะลุฟ้านัดหมายชุมนุม ม็อบ สิบเก้า สิงหาไล่ล่าทรราช ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปโดยระบุว่าเพื่อตอกย้ำความเลวของผู้แทนทรราช รับใช้ประยุทธ์เพื่อทำลายชาติ เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบหกนาที นายทรงพลสนธิรักษ์หรือยาใจ แกนนำกลุ่มทะลุฟ้า ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่า กลุ่มทะลุฟ้ายืนยันวิธีสันติ และขอให้กลุ่มวัยรุ่นที่ปะทะดินแดงมาร่วมขบวนกัน เพื่อทวงคืนบรรยากาศการชุมนุมเช่นเดิม เราไม่อาจทำให้ประยุทธ์ลาออกในทันที แต่การออกมาในแต่ละวันการต่อสู้ภาคประชาชนจะเกิด เมื่อไหร่ก็ตามที่ประชาชนออกมาขับไล่ประยุทธ์ทั่วประเทศ วันนั้นประยุทธ์จะหมดอำนาจในตำแหน่งนายก เราจะชุมนุมไปเรื่อยๆ ส่วนการยกระดับการชุมนุมนั้น ขอให้ติดตามผ่านเพจทะลุฟ้าต่อไป นายทรงพลกล่าว และสำหรับกิจกรรมวันนี้จะมีการเขียนถนนและระบายความรู้สึกจากผลกระทบของประยุทธ์จันทร์โอชา ส่วนการคลุมผ้าดำตอกย้ำถึงความมืดมนของประชาธิปไตย ในประเทศนี้ไม่รู้ว่าตำรวจกลัวอะไร การเผาเชิงสัญลักษณ์ เราทำมาตลอด ตำรวจบอกว่าถ้ามีการเผาจะสลาย เรายังยืนยันว่าการเผาสิ่งของไม่ได้ทำให้เกิดความสูญเสียใดๆทั้งสิ้น อย่างวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม เราไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนหรือตำรวจจะใช้กำลังในการสลายเช่นนั้นหรือไม่ จากนั้นพิธีกรกล่าวเปิดเวที เชิญชวนประชาชนมาร่วมฟังการปราศัย ขณะที่ด้านซ้ายมือมีการปูผ้าไวนิล จั่วหัวเลียนแบบ รัฐธรรมนูญแห่งรัฐไทย ลงพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีผู้ร่วมเขียนข้อความอย่างต่อเนื่อง อาทิ อยากให้ฟังเสียงประชาชน เงินหมดคลังประเทศพังเพราะ ไม่ได้เลือกยังเข้ามา ห้ามทหารบวกตำรวจยุ่งการเมือง ประยุทธ์ออกได้แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ